สุนดรธัมโมจาบลาวโทจาอายัสมะโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคา อนุติธาเตมะยายดิสังฆสะปะตะกลังสุนดรธัมมันจะ สุนดรธัมโมจาบลาวโทจาอากัจเชยงอากัจฉทา
สุน ตระ
จะมองซื้อของไม่ได้ ลงนี้เขาไม่ซื้อ
ไม่แต่ว่าก็นิ่มดีได้ล่ะ
ก็ลงนี้
โหมดสร้างปีได้ครับ
ฮะ
โหมดสร้างปีได้
ตัวนี้แต่ปี 35
พัดลมที่สูสีกันตัว
พัดลมก็35เหมือนกัน
สร้างแล้ว
สร้างแล้วนะ
สร้างแล้วก็ติดพัดลมโลดเนาะ
สร้างแล้วก็ติดพัดลมติดอันนี้ เพิ่นมีตัวเดียวเป็นมรดก
ผมปลอดภัยแล้วผม
อ๋อบ่เป็นหยังรับประกัน ตกลงมาเจ็บ แต่ว่าช่วงนี้เปลี่ยนใหม่ถ้าปกติก็คือเปลี่ยนเลยนะ รับประกันปลอดภัย
กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ
เนี่ยเพิ่นใส่ของแพงเป็นของ อันนี้เพิ่นก็เลยบ่มั่นใจในความปลอดภัยเนาะ
กล่าวคำขออุปสมบทพร้อมกันสร้างคำพันเต
สังฆัง ภันเต อุปสัมปทัง ยาจามะ อุลลุมปตโน ภันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะดุติยัมปิ ภันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามะอุลลุมปตโน ภันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะตาติยัมปิ ภันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามะอุลลุมปตโน ภันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ
กราบลงพร้อมกันกราบ
อิดานิโคปันเตอะยัญจะสุนดะระธัมโมนามาสัมเนโรอายัญจะปรวัตโทนามาสัมเนโรมามาวุสัมปดาเปกาวุสัมปดังอากังคมานาสังฆังยาจันติอาคังสบะมิมังสังฆังอัจเชสามิสาธุปันเตสโบยังสังโฆ อิมันจะสุน ระระธัมมังนามาสัมเนรังอิมันจะภะระวัฏทังนามาสัมเนรังอันตรายิเกธัมเมปุจิตวาตตปตกนตังยตวายติจตุเทนะกัมเมนะอกุเปนะทาดาระเขนะอุสัมปาเดมาติกามาสเนทานังกโรตุ
สาธุ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะสุนทรธัมโม อายัญจะบลวโท อายัสมโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคา ยดิสังขัสสะปะตะกลังอาหังสุนทรธัมมันจะบลวทันจะอันตรายิเกธัมเมพุทธยัง รูปที่สองนั่งพระเพียบลงก่อน
ซื้อของ
สุนาเสสุนทรธรรมะอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังจาตังตังปุชฌามิสันตังอธิทิวัตบังอสันตังนาทิทิวัตบังสันติเตเอวรูปาอาบาทา กุฏทังตอบนัตถิ
นัตถิพันเต
กันโน
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โซโส
นัตถิพันเต
อปมาโร
นัตถิพันเต
มนุสโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ภุชิโสสิ
อามะพันเต
อนะโนสิ
อามะพันเต
นาสิราชพโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณเวสติวัสโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณนันเตปัจจจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ ตอบ
อหังพันเตสุนทรธัมโมนามะ
โกนามะเตอุปชายโย
อุปชายโยเมพันเตอายสมาติสาโรนามะ
นั่งพระเพียบลง สุนาสิบลวัฏาอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังจาตังตังปุชฌามิสันตังอธิทิวัตบังอสันตังนาทิทิวัตบังสันติเตเอวรูปาอาบาทากุฏทัง
นัตถิพันเต
กันโน
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อปมาโร
นัตถิพันเต
มนุสโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ภุชิโสสิ
อามะพันเต
อนะโนสิ
อามะพันเต
นาสิราชพโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณวีสติวัสโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณนันเตปัจจจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ
อหังพันเตพลวัตโทนามะ
โกนามะเตอุปชายโย
อุชาโยเมพันเตอายสมาติสาโรนามะ
คุกเข่าขึ้น สุนาตุเมภันเตสังโฆ อายัญจาสุนดรธัมโม อายัญจะบาลวัโท อายัสมะโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตตาจีวรังสุนดรธัมโมจาบาลวัโทจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะยดิสังขัสสะปตะกัลลังสังโฆ สุนดรธัมมันจาบาลวทันจาอุปสัมปาเดยาอายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะเอสาญติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อายัญจะสุนดรธัมโม อายัญจะบาลวัโท อายัสมโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคาปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังสุนดรธัมโมจาบาลวัโทจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติ อายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะ สังโฆ สุนดรธัมมันจาบาลวทันจาอุปสัมปาเดติอายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะยัสสายัสมโตคามาติสุนดรธัมมัสสจาบาลวัทัสสจาอุปสัมปดาอายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะโสตุนหัสสะยัสสนะคามาติโสภาเสยาดุติยัมปิเอตมัทังวดามิสุนาตุเมภันเตสังโฆ อายัญจะสุนดรธัมโม อายัญจะบาลวัโท อายัสมโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังสุนดรธัมโมจาบาลวัโทจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะสังโฆ สุนดรธัมมันจาบาลวัทันจาอุปสัมปาเดติอายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะยัสสายัสมโตคามติสุนดรธัมมัสสจาบาลวัทัสสจาอุปสัมปดา อายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะโสตุนหัสสะยัสสนะขมติโสภาสยาตติยัมปิเอตมัทธังวดามิสุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะสุนดรธัมโม อายัญจะบลวโท อายัสมโตติสารัสอุปสัมปดาเปคา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังสุนดรธัมโมจาบลวโทจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะ สังโฆ สุนดรธัมมันจาบลวทันจาอุปสัมปาเดติอายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะยัสสายัสมโตขมาติสุนดรธัมมัสสจาบลวทัสสจาอุปสัมปดาอายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะโสตุนหัสสะยัสสนะขมาติโสภาสยาอุปสัมปันนาสังเขนะสุนดรธัมโมจาบลวโทจาอายัสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะขมติสังคัสสะตัสมาตุนหิเอวะเมตังทารยามิ เอาบาตรออกจากบาตร บาตรออกจากบาตรตั้งไว้ข้างหลัง
ที่แรกกำลังสิท้วงช่วงนี้ว่าเป็นหยังคือบ่โกนคิ้วให้
คิวคิวถาวรผม
กราบลงพร้อมกันสาม
ว่าได้แท้เป็นสักคิ้วถาวร น้องคือบ่โกนคิ้วให้เพิ่น
ไปออกมานั่งคือจังตอน
ไป
เขา
นั่ง
นั่งคือจังตอนเป็นเขา
เหมือนตอนเรา เน้นมาเน้น
เข้าไป ข้ามเข้าเข้าไปข้ามเข้าเข้าไป
เณรใหญ่มาเด้อเณรใหญ่
รับ
กำลังย่างมา
วางไว้ทุกวันบาทนั่งคือจังตอนเป็นเขา นั่ง
มานั่งยับขึ้นมา
มีก็หมดเนี่ยในตำเงิน นั่งเทียบลงพนมมือ
นั่งพับเพียบลง
นั่งพับเพียบลง
นั่งพับเพียบลงเนี่ย พนมมือขึ้นไว้ ตั้งใจฟังนี้ก่อน
อนุญญาสิโกภควาวุสัมปเรตวะจตารโรนิสยจตาริจะอักลเนยานิอจิกิตุงเปนิยาโรปโปชนังนิจายปปจาตถาวโยชีวังอุสาหุกลานิโยเตกราโปสังฆปตังเรสปตังนิมันตานังสลกปตังปกิกังอุปสติกังปฏิปดิกังปังสุปุราชวรนิจายปปจาตถาวโยชีวังอุสาหุกลานิโยเตกราโปโกมังกปาสิกังโกสยังกมนังสานังพังกังลุกมรเสนะสนังนิจายปปจาตตวยวชิวังอุสหกลานิยเตกราโป วิหารอัตโตอัตโยโกปัสสะโดหัมมิยังโกขาโหติมุตตเบสสังนิจายปปจาตตวยวชิวังอุสหกลานิโยอติริกัลลาโภสปินวานิตังเตระมตุปานิตังวุสัมปเนนะภิกุณามิตโนธัมโมนาปฏิเสวิตโบอันตมโสติริชนกตายาปิโยภิกุเมตุนังธัมมังปริเสวติอสมโนโหติสกายปุติโยสยตปินามาปริโสชิสชินโนปโมโตอปโปเตนะสรีระบันตเนนะชีวิตุงเอวะเมวะภิกุเมตุนังธัมมังปริเสวิตวะอสุโนโหติอสกายปุติโย ตังโวตัน ตังโวยาวชีวังอากะระนียัง อุปสัมปันเนนะภิกุณะเดนังเทสังคตังนาอาลตบังอันตมโสตินะสลากังอุปาดายะโยภิกขุปาดังวาปาดาดักขังวัตริกปาดังวาอาดินังเทสังฆตังอริยติอสมโนโหติอสกายปุติโย สยตปินามะปันดุปราโสปันตนาปโมโตอปโป อริตตายะเอวะเมวะภิกขุปาดังวาปาดาดักขังวัตริกปาดังวาอาดินังทยสังฆตังอริหิตวาอสโนโหติอสกายปุติโย ตังวยวชิวังอกะระนียังอุปสัมปันเนนะภิกุณาสันจิจจปาโนชีวิตานวโรเปตโปอันตมโสกุนตกิปินิกังอุปาดายะโยภิกขุสันจิจจะมนสวิกขังจิตโรเปติอันตมโสกปปาตนังอุปาดายะอสมโนโหติอสกายปติโย เสยตปินามะปุตุสิดาราปิตาปินาอปฏิสันติกาโหติเอวะเมวะภิกขุ
สั้นจิตจะ
สันจิจจะมนสวิกขังจิตโรเปตวาอสโนโหติสกายปติโย ตังวยวัชิวังอกะระนียัง วสัมปเนนะภิกุณาอุตริมนุสตโมนะอุณปิตโปอันตมโสสุญญาคาเรอภิรามามิติโยภิกขุปาปิโชอิชาปกโตอสันตังอภูตังอุตริมนุสตมังอุดปติชานังวาวิโมขังวาสมาธิงวาสมาปติงวามัคคังวาพลังวา อสุโนโหติสกายปติโย เสยตปินามมาตาโลมาตกชินโนปโมโตอปโปปุณวิรุณหิยาเอวเมวะภิกขุปาปิโชอิชาปกโตอาสันตังอภุตังอุตริมนุสธัมมังอุณปิตวาอสุโนโหติสกายปติโย ตังโวยาวชิวังอักรณียันติ อเนกาปริยายนะโคปนะเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหะตาสัมมาสัมพุทเธนะสีลังสมาดาคาตังสมาธิสมาดาคาโตปัญญาสมาดาคาตายาวาเดวตัสสะมดานิมาดานัสสะวิปัสสวินายสะอริยสุขตัสสะวัตุปัจเจระสะตันนาคยสะวิราคะสนิโรธัสสะนิพพานัสสะจจิกิริยายะตตาเสดาปริภาวิโต สมาธิมาปโรโหติมาคานิสังโส สมาธิปริภาวิตาปัญญามาปราโหติมังหานิสังสา ปัญญาปริภาวิตังจิตตังสมาเทวะอาสเวหิวิมุจจติเสยทิรังกามาสวะภวะสวะอวิชชาสวะตัสมาติขโวอิมัสมิงตถคตปเวทิเต ธัมมวินเยสกจังอติสิดาสิกาสิกิตปาอติจิตตสิกาสิกิตปา อติปัญญาสิกาสิกิตปาตัตถะปมาเดนะสัมปาเดตบัง
พระใหม่และสามเณรตอบดังๆพร้อมกันอามะพันเต
อามะพันเต
ขอขึ้นและกราบลงพร้อมกันสามหน
ขึ้นกราบลงสามเถื่อ
เณรกราบทีหลัง
ว่าสงสัยปนมใหญ่เพิ่น มันใบพัดยาวจักเม็ด ใบพัดยาวจักเม็ด
จะมีถูก ใบพัด
ใบพัด
ลมเรากี่เมตร
ข้างเดียวเบิ่ง3 เมตรเลย ถึงไหม
ข้างเรา ฝั่งประมาณ2 หรือ 3 เมตร
2-3 เมตรใบนั้นข้างเดียวเลยครับ
ข้างเดียว
ครับ
มีสามใบบ่
สองฝั่งกับเป็นหก
แบบเครื่องบินนะเอาง่าย
สองฝั่ง4 เมตร
ผมประมาณ4 หรือ 5 เมตรบ่แน่ใจว่าใหญ่ๆ
สองเสานี่หาเมตร
เพราะว่าเคยเห็น
ผมว่ามันผมสำผมมาสุดผมอยู่แล้ว
จนใบ
โอ้ยจะไปเห็นเด้
พ่อผมว่า
แม่นผมใหญ่ใหญ่กว่าใบห้อย
โอ้ โอ้ยก็แม่นเด้อซั่น
บ่หลายหลายกว่า3 ใบ บ่ได้นับซะเนาะเฮาก็ได้จักใบ
33,000
ไปก่อน บ่ของ
โอ้ยก็แม่นแล้วซั่นถามมาใส่ผ้านี่ ใช่ยกผ่านไปเพิ่น หยิบมา อ้าวจับใส่ผ้าว
างใส่พัน
ที่สอง
ยก
คุกเข่าถือ
อ่าจับ
จับด้วยกันจับด้วยกัน
จับด้วยกัน
เข่าขึ้น
เออ อ้าว อ้าวทั้งพี่อ้าวจับต่อกัน
หน้ามาดี
ยกขึ้นดีๆเออ
หน้ามา หน้ามา
พูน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 
เพิ่น
หน้ามา
เออ
ด้วยกัน
เออคุกเข่าขึ้นอ้าว เออ ตอนนี้มันสิบ่ได้สอบนำบ่ดอกเหรอ
ไปทางพุ่น
ให้รุ่นที่สามเป็นคนถือรุ่นที่สามเป็นคนถือหันหน้าไปทางนู้น
หันไปทางพุ่น
หันหน้าไปหันหน้าไปทางนู้นจับด้วยกัน
หันไปทางพุ่น
เออ <laughs> โอ้พัดลมใหญ่ โอ้
จับเลือดลง
โอ้สิ แพงปานนั้นก็ต้องใหญ่แล้วบ่ อืม ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายโกภวะอภิวาทนาสิลิสะนิจังวุฒาปจายโน จาตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบาดังโสตระโตสุขิโตวิรุณพุทธศาสเน อาโรโกสุขิโตโหยิสหสเปหิยติปิโสตระโตสุขิโตวิรุณพุทธศาสเน อาโรโกสุขิโตโหยิสหสเปหิยติปิโสตระโตสุขิโตวิรุณ พุทธศาสเน อาโรโกสุขิโตโหยิสหสเปหิยติปิภวตุสัพพมังคาระรักขันตุสัพพเทวตา สดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคาระรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคาระรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ระวังมันหกเด้อระวังมันหกเด้อเอาไว้ดีๆเด้อ
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กราบ
พระพุทธเจ้า
ครับ
พระไม่เอียง
ทำไมหันมา
เอียงซ้าย
อนุสาเอียงซ้ายเอียงซ้ายจักหน่อย